ปกติที่แบบจะมาช็อปเยอะๆเลยอะก็คือแหล่งเสื้อผ้ามือสองเนี่ยแต่ว่าวันนี้ก็ต้องแบบหักห้ามใจตัวเองหน่อย
หักห้ามใจตัวเองหน่อย
ไม่ซื้อเยอะเกิน
เป็นไงครับ อายุน้อยร้อยความสามารถ You my sunshine อ่ะร้องไงนะ
<laughs>
<laughs>
โปโลน่าต้องใส่กับเป็น feel แบบสแลกผิวๆอะ
อืมขาใหญ่ๆนะ
สีดำไม่ใหญ่มากแบบ
กระบอก
ขากระบอกอย่างนั้นผมขอเลือกตัวนี้นะครับให้พี่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jackie on the Vlog EP ที่ 2 นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเดินเล่นช้อปปิ้งนะครับผมซึ่งยังไม่บอกนะครับว่าคือที่ไหนแต่ว่าตอนนี้นะครับผมหิวมากๆเลยเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินรองท้องก่อนนะครับ นี่เลยนะครับดีน่าขวดใหม่ Grab and Go พกพาสะดวกมีประโยชน์แล้วก็อิ่มท้องนะครับผมบอกเลยว่าหาซื้อง่ายเพราะว่ามีทุกเซเว่นเลยก็อยากจะให้ทุกคนนะครับลองเปิดใจนะครับกับดีน่าขวดใหม่นะครับดื่มง่ายอร่อยมีประโยชน์นะครับเวลายุ่งๆเนี่ยก็ยังได้ประโยชน์มากมายเลยนะครับถ้าเราพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปลุยกันเลยไป แล้วตอนนี้นะครับก็ถึงแล้วนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตึกแดงนะครับความจริงไม่รู้จะเซอร์ไพรส์ทำไมเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องขึ้นชื่อที่ปกคลิปอยู่ดีเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปช้อปปิ้งในตึกแดงกัน ปกติที่แบบจะมาช็อปเยอะๆเลยอะก็คือแหล่งเสื้อผ้ามือสองเนี่ยแต่ว่าวันนี้ก็ต้องแบบหักห้ามใจตัวเองหน่อย
หักห้ามใจตัวเองหน่อย
ไม่ซื้อเยอะเกินจริง
โจทย์เราคืองบ1 ล้านบาทนะ
ฮะ
จาก COOTH เขาสนับสนุนมา
อะไรนะ1 ล้านบาทเชียวเหรอ
1 ล้านบาทตึกแดง
เงินใคร
COOTH เขาติดต่อมา
เงิน COOTH
ใช่ใช่
อ๋อ support
เขา support ศิลปิน
by OTH นี่เอง ดีจริงๆเลย
บอกว่ามารอบสองรอบแรกมาช่วงไหน
รอบแรกมานานแล้วนะหลายเดือนแล้วอะมาเพื่อนตอนนั้นเดินดูของนี่แหละเปิดโลกเปิดประสบการณ์ไม่แล้วจริงๆนะพวกแบบเสื้อผ้าวินเทจที่นี่ไม่ใช่แบบถูกๆนะที่แบบว่ามีแบรนด์หรือว่าแบบที่เขาแบบเก็บสะสมกันอะไรเงี้ยบางตัวเป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะก็มีนะ
ในการเลือกซื้อแบบเสื้อผ้ามือสองวินเทจพวกเนี้ย
เอาที่ชอบอะ ใช่ของพวกนี้มันอยู่ที่ feeling และนี่ก็คือตึกแดง Challenge ของเราคืออะไรฮะ
ให้แจ็คกี้สวมบทบาทเป็นเพื่อนตัวเองที่แจ็คกี้จะสุ่มขึ้นมาได้2คน และหาชุดในงบ 1,000 บาท ในการสมมติว่าให้เพื่อนคนนั้นใส่ไปเที่ยวกับแจ็คกี้ใน Jackie on the Way
ได้เลยครับ
1 ถึง 6 คนแรกอยากเลือกเลขอะไรคะ
เอาเลข2เลข 2
เลข 2เลข2ก็คือ
คือใคร
ให้เพื่อนคนนั้นใส่ไปเที่ยวกับแจ็คกี้ใน Jackie on the Way
ได้เลยครับ
XX อันนี้จริงนะ อันนี้เราเขียนมาแล้วแบบจริงๆ เราไม่ได้แบบว่านี่นะทุกคน
จริงเหรอ เอาเบอร์4แล้วกันเบอร์4คืออะไร
เติร์ด
พี่เติร์ดเหรอ จริงเหรอ เฮ้ย ได้เลยครับ พีกอะโอเคเป็นสองคนนี้ซะงั้นถนัดเลยฮะ
ใครยากใครง่ายสำหรับแจ็ค
สำหรับผมใช่ไหมผมว่าก็ยากทั้งคู่นะเดาใจยากทั้งคู่ ถ้าพี่เช่ก็จะมีความแบบฮิปฮอปแล้วก็แบบมีความแบบ street หน่อยอะไรเงี้ยก็จะเป็นคนชอบแบบเสื้อผ้าที่มีแบบลวดลาย มีแบบว่าที่มันมีความแบบเท่ๆ ส่วนพี่เติร์ดก็จะมีความแบบว่า simple minimal ง่ายๆ แต่ว่าก็ต้องดูมีความแบบเท่อะไรก็ดูหล่อใช่ แต่พี่ๆเขาใส่อะไรก็หล่ออยู่แล้ว แต่เดี๋ยวเราไปเดินดูเสื้อผ้าให้เดี๋ยวเราจะไปทะเลแต่ไปทะเลในช่วงหน้าฝนนี่ก็ค่อนข้างแบบดูเป็นผู้ประสบภัยดี ไปตรงไหนดีอะ นี่เลย กางเกงสไตล์พี่เช่ อุ๊ยแต่ตัวนี้เท่มากเลยอะมีแบบ detail ที่เป็นชีฟองตรงนี้ใช่ปะเออ มันดูใส่ขึ้น stage ได้อะเนี่ย ซึ่งไม่เหมาะกับการไปทะเลนะทุกคน แค่พามาดูเฉยไปทะเลก็ต้องเป็น feel แบบเสื้อฮาวายเนาะแขนสั้น มี North Face ด้วย เพิ่งรู้ว่า North Face ทำเป็นเสื้อฮาวายแบบนี้ด้วย
อันนี้ดูเป็นเติร์ดหรือดูเป็นปอร์เช่
ตัวนี้เหรอ ดูเป็นผมมากกว่า
ได้ก่อนเพื่อนเหรอ
<laughs> เราเดินมาเจอตัวนี้นะทุกคน มันเตะตาเรามาก เพราะว่าด้วย detail ที่เป็นลูกไม้เอ่ยใดๆเอ่ยที่มันแบบ แต่ว่าประเด็นเลยนะ ราคามันเกินทุกคน ตัวนี้ราคา 1,100 บาท ซึ่ง ผมจะขอใช้สูตรโกง เพราะผมเป็นประธานบริษัทนะครับ ผมจะขอเบิกงบเพิ่มใน challenge ครั้งนี้นะครับ ผมขอเบิกเป็น 2,000 บาทต่อคน
ทั้งชุดนะ
ทั้งชุด ทั้งชุด
ไม่มีสิทธิ์เบิกแล้วนะ
โอเค ไม่เบิกแล้วครับ
โอเค
โอเคครับ งั้นผมขอเลือกตัวนี้นะครับ ให้พี่ เติร์ดแล้วกัน ผมรู้สึกว่าตัวนี้เหมาะกับพี่เติร์ด นี่ครับ
โอเค
ได้มาแล้วนะทุกคน เป็นเสื้อเชิ้ตเอาไว้เป็นแบบตัวนอกอะไรเงี้ย ของพี่เติร์ด ใช่มาถ่าย vlog
เอามาถ่าย vlog
นี่รายการอะไรครับเนี่ย
ใช่ Jackie on the vlog ครับ
อ๋อ
ใช่
ยินดีกับบริษัทใหม่ด้วย
คุณ
ขอบคุณ
นะครับ
โอ้เก่งมากโอ้
ครับ ขอบคุณครับ
สุดยอด
เลย
ขอโทษทีที่พี่ไม่ได้ไป
ไม่เป็นไรครับ
อ่า
สบายมาก
นี่นะครับ อายุน้อยร้อยความสามารถ You my sunshine อ่ะร้องไงนะ นี่ก็ผมได้ยึดช่องน้องแจ็คกี้เอ้ยน้องแจ็คกี้พี่แจ็คกี้เพื่อนแจ็คกี้แล้วกันนะครับผมวันนี้เรามาที่ตึกแดงนะครับ ตอนนี้อยู่ชั้น 3 บริเวณเป็นซอยอารมณ์คล้ายๆคาวบอยนะครับ ตอนนี้แจ็คกี้อยู่ข้างในนะครับ น่าจะเลือกเสื้อผ้าอยู่นะครับ ซึ่งร้านแถวนี้นะครับ ก็จะมีเสื้อผ้าที่เป็นอารมณ์แนวคาวบอยนะครับนี่
ครับ
มาแล้ว
ครับ
นี่
มาแล้ว เกสมาแล้ว
ได้สักชิ้นไหมครับ
ไปแล้วครับตัวหนึ่ง
ได้อะไรครับ
เป็นเสื้อเชิ้ต
ใช่ในเสื้อเชิ้ตไหนโชว์หน่อยครับนี่
ผมเชื่อว่าเห็นไหมผมว่าแล้ว
เป็น feel นี้เป็น feel แบบ western คาวบอยหน่อย
มีความอันนี้ก็คือใส่หมวก
เอล
ข้างหลังได้เลยนี่เห็นไหม3 2 1เอ้ยน่ารักอ่ะเอ้ยน่ารักอ่ะน่ารักไหมน่ารัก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  สวยมาก
คือแนวนี้มันกำลังจะแบบกลับมาฮิตไงใช่
ใช่ไหม ก็คือแบบอะไรที่มันเก่ามันก็จะกลับมาวนมา
ใช่
วนลูปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนี่
สนใจเป็นพิธีกรรายการผมไหมครับ
ดีใจมากเลยอ่ะตอนนี้เหมือนแบบเหมือนได้มาทำงานอีกรอบ
มาบ่อยไหม
บ่อยครับคืออาทิตย์หนึ่งมันจะแบบ restock ของประมาณหนึ่งรอบตอนวันศุกร์อะไรเงี้ยก็จะมาเรื่อย
ดูเชี่ยวชาญอ่ะ
เออคุณรู้ detail อ่ะ
ๆใช่ คืออยากจะบอกว่าเวลาผมมีทริปอะไรแบบอย่างเช่นไปต่างประเทศไปแบบประเทศไหนก็ตามไปญี่ปุ่นเกาหลีหรือว่าไปยุโรปอะไรเงี้ยก็จะมาที่นี่
อืม อ๋อก็คือมาเลือกเสื้อผ้าที่นี่เพื่อที่จะแบบนี่
ใช่ ใช่แต่เรื่องเสื้อผ้าที่มันเป็น plain ที่มันแบบ match ได้ง่ายๆแล้วเสื้อกล้ามอะไรเงี้ยกางเกงขาดๆอะไรเงี้ย
แล้วปกติคุณมาเที่ยวนี่มีงบไหมครับแบบ
ผมอะครับไม่มีงบครับ
ไม่มีงบงบไม่จำกัด
ไม่มีเงิน
อ๋อไม่มีเงิน
<laughs> ไม่มีเงินคือมีก็มีงบไหมก็อาจจะแบบตั้งไว้ว่าไม่เกินเท่านี้ก็ประมาณสัก
<laughs> อ๋อ
80,000อะไรเงี้ยก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ตึกแดงก็ถือว่า
ใช่มัน
ราคา
ของขึ้นเรื่อย
สุดๆเลยนะครับเมื่อกี้ผมไปถามเสื้อตัวหนึ่งมาสักที่นะ12,000อยู่ที่59,000
ๆใช่
เสื้ออะไรไม่รู้นะแต่แบบ59,000ไม่รู้จักยี่ห้อแต่เห็นว่าสวยก็เลยเข้าไปดูแต่ก็คือโอ้โห59,000สู้ไม่ไหวจริงๆ
วันนี้ผมมีงบพันเดียวพันเดียวพันเดียวซื้อเสื้อผ้าใช่
อ๋อจริงเหรอ 1,000 นี่ก็ที่เท่าไหร่
อันนี้2,000อันนี้ซื้อให้ตัวเอง
เอาใช่แล้ว
<laughs>
<laughs> อันนี้ไม่ได้
คือเป็นเลือกเสื้อผ้าให้ guest คนอื่นที่จะมาออกรายการอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคครับ
ครับ
ไว้ไปเจอกันชวนจุงมาเที่ยวกับแจ็คกี้ครับ
ได้ ครับเจอกันเจอกัน
ได้เลยครับ ศิวกรสุดๆอะตอนเนี้ยคือมันใช่คือมันคือสิ่งที่ตามหาเลยอะทุกคนมันคือเสื้อโปโลที่อยากให้พี่ปอร์เช่ใส่แล้วก็ เป็นที่แบบว่าโปโลที่มี detail ของแบบความ see-through อะความทะเลอะทุกคนมันเป็นพรหมลิขิต
ใส่ได้ปะใส่ได้ปะ
ด้วยความ see-through อะมันจะเซ็กซี่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปหา tank top ข้างในให้ทั้งพี่เต๋อพี่เช่เลยเข้ากับพี่ปอร์เช่ผม ปักหมุดตัวนี้แหละผิดบันดาลชักพา ให้เราได้มาเจอกับเสื้อกล้ามที่จะซื้อให้พี่เต๋อพี่ปอร์เช่ซึ่งก็คือร้านเดิมที่ซื้อเสื้อให้พี่เช่นั่นแหละแต่เราแค่ไม่เห็นว่าร้านนี้มันมีเสื้อกล้ามพี่เต๋อพี่เช่ใส่ประมาณไซส์ L ทุกคนแต่ว่าเสื้อกล้ามสีขาวไม่มีไซส์ L ทำไงดีผิดบันดาลชักพา ให้เราได้มาเจอกับเสื้อกล้ามที่จะซื้อให้พี่เติร์ดพี่ปอเช่ทำไงดี ไม่เป็นไร เราจะให้พี่เติร์ดใส่ตัวเล็กๆ เพราะว่าไซส์ XL ก็น่าจะใหญ่ไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาเสื้อกล้ามสีขาวไซส์ M แล้วก็สีดำไซส์ L เสื้อโปโลสีดำ โปโลน่าต้องใส่กับเป็น feel แบบสแล็กผิวๆอะ
อืมขาใหญ่ๆนะ
สีดำ ไม่ใหญ่มากแบบ
กระบอก
ขากระบอก หักห้ามใจตัวเองหน่อย
หักห้ามใจตัวเองใหม่
เดินไปเดินมาเรื่อยๆแป๊บเดียวก็เต็มมือแล้วนะครับทุกคน วันนี้น่ารักมากนะทุกคน แบบว่าเป็น เสื้อที่เป็นผ้าร่มแล้วก็แบบว่ามีซิปข้างหน้าอย่างเงี้ย ก็ข้างๆเหมือนจะมีแบบกระเป๋าด้วย ผมรู้สึกว่าตัวนี้น่าจะเหมาะกับการไปทะเล เพราะว่าดูแบบใส่แล้วไม่ร้อนอะไรเงี้ย ตัวนี้ผมขอเลือกให้ตัวเองแล้วกันครับ ของพี่เช่เป็นสีดำใช่ไหมของผมก็เป็น สีดำเหมือนกัน ของพี่เต้ยเป็นสีขาวอะไรเงี้ย น่าจะดีนะ ขอเลือกตัวนี้ครับสำหรับการไปทะเลของผม ไป เราไปจ่ายตังค์กันดีกว่า
ข้างหลังคืออะไรครับ
ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไร เราได้2ตัวเมื่อกี้มานะครับ ในราคา 780 ทุกคน 750 ได้ไง
700
อุ้ย น่ารักมากเลยขอบคุณครับ
700
700ถ้วนทุกคนใช่
700
มาตามกันได้นะครับ ร้านนี้มีเสื้อผ้าสวยๆเยอะครับ ในหัวผมต้องเป็น กางเกงก่อน
กางเกง
กางเกงเท่ๆ ไม่กางเกงแบบผ้าร่มก็คือแบบกางเกงยีนที่แบบมี detail ต้องเป็นที่พี่ปอเช่ยอมใส่ด้วย แล้วเลยประเด็นเลยนะก็คือว่าผมต้องเดา ไซส์ ของพี่ปอเช่ให้ถูกงั้นใส่ออกมาแล้วอาจจะหลวมหรืออาจจะแน่นเกิน นี่ว่าพี่ปอเช่ใส่แบบแนวนี้ได้อยู่นะ เป็นแบบ Dickies 874 แต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบเข้ากับตัวเสื้อเชิ้ตที่เป็น see-through หรือเปล่า ทีนี้ต้องมาเดากันว่าพี่เช่ใส่เอวอะไร เล็งใส่เอง เล็งใส่เอง แล้วก็ได้มาแล้วนะครับ กับกางเกง Dickies 874 นะครับ ของพี่ปอเช่นะครับผม ซึ่งผมต่อราคามาได้ในราคา 600 บาทนะทุกคน ไปดูกางเกงของพี่เติร์ดต่อกันดีกว่า เอาด็อกทาวด้วยก็ได้ ไม่อยู่ใน challenge อันนี้ คุยกับตัวเองอยู่เมื่อกี้ ที่เห็นพยักหน้าคือโอเค คุ้มอยู่แหละ อย่างนี้ เย้ ไม่ มันเป็นกลยุทธ์ ใช่ ถามตัวลดได้ไหมคะ ได้ กำลังคิดอยู่ว่าจะใส่เข้าหรือเปล่า เข้าแหละพี่เติร์ดใส่อะไรก็หล่ออยู่เลือกตัวนี้ให้พี่เติร์ดแล้วกันครับ เป็นกางเกงขาสั้นสีดำลูกฟูกนะทุกคน ตัวนี้เท่าไหร่ครับ250 ได้เลยครับ ขอบคุณครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกครับ หักห้ามใจตัวเองหน่อย ไม่กี่ถุงเอง ผมช็อปไม่เก่งทุกคน ผมช็อปไม่เก่ง ครับผมบทสรุปของวันนี้นะครับ ผมได้เสื้อผ้ามาเพียบเลยทุกคน แต่ว่าวันนี้ก็ต้องแบบหักห้ามใจตัวเองหน่อย ไม่ซื้อเยอะเกิน ห้ามใจเท่าไร โอเค เรามาสรุปของพี่เติร์ดกันดีกว่า ก็คือพี่เติร์ดมีชิ้นแรกที่เป็นสีขาวราคา 1,100 บาท แล้วก็มีกางเกง 250 เป็น 1,350 แล้วก็บวกเสื้อกล้ามไปอีก 375 บาท โอเคครับ ของพี่เติร์ดนะครับ ทั้งหมด 3 ชิ้นนะทุกคน เท่ากับ 1,725 บาทนะทุกคน ยังใช้ไม่ถึงงบนะทุกคน ยังเหลืออีก 275 บาท ส่วนของพี่ปอร์เช่นะ 3 ตัวนะครับ ทุกคนก็ทั้งหมด 1,525 บาทนะครับผมเรายังเหลืออยู่ 475 บาทนะครับทุกคน แสดงว่าของพี่ๆ2คนเนี่ยเราประหยัดพอเพียงมาก ส่วนของผมนะครับ over budget
หักห้ามใจตัวเองหน่อย
ไม่ซื้อเยอะเกิน ดูเป็นผมมากกว่า
ข้างหลังคืออะไรครับ
ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไร เล็งใส่เอง เล็งใส่เอง คุยกับตัวเองอยู่เมื่อกี้ นี่เห็นพยักหน้าแบบโอเคคุ้มอยู่แหละ ห้ามใจเท่าไร ของเราไม่เป็นไร แต่ว่าของพี่ๆต้องทำให้ถูกต้องตาม challenge นะทุกคน ก็สรุปวันนี้ตึกแดงได้มาเดินครั้งที่2นะทุกคนก็รู้สึกว่าของมันก็แบบมีอัปเดตมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็แบบเดินสนุกมากๆ เดินเล่น 3 ชั่วโมงเหมือนแบบเดินชั่วโมงเดียวอะไรเงี้ยไว้มีโอกาสจะมาอีกก็จะชวนคนอื่นมาด้วยยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่นะบอกเลยว่าดีน่ารองท้องได้ตลอดทั้งวัน ก็สำหรับใครที่ชีวิตยุ่งๆนะครับไม่ค่อยมีเวลากินนะครับผมว่าดีน่าเนี่ยก็ช่วยทำให้คุณอิ่มท้องได้นะครับยังไงอย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ Jackie on the Vlog วันนี้ขอลาไปก่อนครับแล้วเจอกัน